อินวันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไป The Quay กัน
โอเค มีอะไร The Quay อ่ะ เป็นอะไร The Quay อ่ะ
The Quay เป็น เป็น
เป็นอะไร เป็นบ้า
ไปนะ
The Quay เป็นอะไร
The Quay เป็นท่าเรือเหรอ <laughs> The Quay เป็น
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองนี้เลยมีลมแรงมากเลยอ่ะ ดูดิ ใบไม้อย่างปลิว นี่มุมนี้รถสวยเนี่ย โอ้ เมืองนี้เขาก็มีความสวยเหมือนกันนะ ดูเมืองมุมนี้ดิ เป็นไง เมืองที่เราอาศัยและเรียนอยู่ มีความสวยงามเหมือนกันนะ ซอกทางซ้ายก็จะเป็นซอกที่มีโบสถ์ Cathedral อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดู
โอเค
ไป พาเดินผ่านโบสถ์ Cathedral นี่ ซอยเล็กๆ
แล้วก็เดี๋ยวมีร้านขาย afternoon tea อร่อย ชื่อร้าน Tea on the Green แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่
ทำไมปิดอ่ะ ปิดนี้เธอเหรอ
มีโควิดแต่
ไง
อันนี้
นี่ Cathedral Close Tea on Green ก็ Close
นี่ร้านนี้แล้วจริงๆตรงเนี้ยจะมีจะมีโต๊ะนั่ง
จะเป็นที่นั่ง
outdoor ดีมาก แล้วก็จะนั่งตรงนี้
เออ
นั่งตรงนี้
แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอะ
แล้วก็ดูโบสถ์
บรรยากาศดี บรรยากาศดีเลย ลมแรงมากอะ แอบหนาว มีการแบบนั่งปิกนิก
ช่วงนี้โบสถ์ก็ปิดนะ ช่วงคริสต์มาสมันจะมี Christmas market ตรงนี้ด้วยแบบน่ารักมาก
อือฮึ มากี่รอบ
อุ้ยมาหลายรอบเลย เพราะว่าอยู่ใกล้
มีอะไรไหม
ก็มีของกินอร่อย ร้าน Fish and Chip อร่อย คือแบบถ้าเรามากินตอนร้านจะถูกมาก
มากๆเลยอะ
ๆ ใช่ประมาณห้าหกปอนด์
ถูกธรรมดาไม่ได้เหรอ ต้องถูกมาก
ก็ถือว่าถูกมากแล้ว เพราะว่าถ้ากินร้านอาหารไทยเนี่ยก็คือสิบปอนด์
ๆ อ๋อ
อาหารแบบจานเดียวอะไร
อ๋อ ที่นี่มีร้านบอร์ดเกมด้วย คือเขาไม่ได้ดังแค่ประเทศไทยนะบอร์ดเกมเนี่ย วันนั้นมาเล่นกับพวกเพื่อนคนจีนคนฝรั่งเขาก็เล่นเป็นภาษาอังกฤษ
นี่ถัดมาเป็นร้านขนม
ขายขนม
พาสต้าอร่อย ขายวาฟเฟิลแล้วก็ไอติมเป็นแบบสไตล์อเมริกัน
นี่เป็นทางเดินไป The Quay ใช่ ใช่
ใช่
จะเป็นทางที่ลอดอุโมงค์
ฮะ
อุโมงค์อาร์ต
ใช่ จริงๆมันมีอีกทางนึงแต่ว่าต้องขึ้นบันได ก็จะเมื่อยนิดนึงแล้วก็แบบ มันแบบ
อ่า นี่
To the Quay
To the Quay The Quay Quay แปลว่า
ท่าเรือ
เออท่าเรือ ไปได้สองทางนะ ซ้ายขวา แต่ไปทางนี้มันใกล้กว่า
ช่วง Fresher Week มันจะมีชมรมชื่ออะไรนะ
ชมรมพายเรือแคนู
ใช่แล้วเราก็เลยลงทะเบียนแล้วก็มาพายฟรีเราก็มากับคนในชมรม
คือวิวสวยมากใช่ พายเรือแคนูนี่คือวิวสวยมาก
แต่ตอนนั้นเราพายตอนหน้าหนาวปะ หน้าหนาวอ่ะแล้วก็เปียกด้วยจ้า
เออเขาโชว์แบบกลับหัวเอาน้ำเอาหน้าดำน้ำมุดน้ำอ่ะ นี่ถึงแล้ว The Quay คือบรรยากาศอย่างชิล ปกติร้านค้าก็เปิดนะ แบบว่าคนจะเยอะแต่ว่าช่วงนี้ มันมีโรคระบาดอะ
เราจะทางไหนกันเดียว ทางนี้
วิวภูเขาน้ำหิน พาไปดูอะไรฮะ
จะไปดู หงส์
พาไปดูหงส์มีหงส์ด้วยเหรอ
หงส์แล้วก็เป็ดแล้วก็ ก็ บางทีนกก็ขึ้นมาข้างบน น้องนกไม่ขึ้น
หงส์กับนกปนๆกันไปลอยอยู่ในน้ำ นั่นไงที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนก็อยู่ตรงนั้นอะ
เดินไปดูอ่ะ
ตรงนู้น
กับลูกนกซีเกา <laughs> นางนกตัวร้าย
<laughs> นกที่นี่ดุมากเลยนะ เล่าวีรกรรมนกที่นี่ให้ฟังหน่อย
เคยมีเพื่อนโดนฉกไอติมจากปากไป
<laughs>
<laughs>
เพื่อนชื่ออะไร
ไม่ดีมั้ง
<laughs> เพื่อนชื่ออะไร
ไม่บอก
น่ารักไหม เธอลองเข้าไปทักมันดิ เข้าไปหวัดดีมัน แตะหัวมัน เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆอีก เร็ว เดินเข้าไปอีก
เขาโดนมันกัดเรา
เข้าไปใกล้ๆอีก
ใกล้อีก เข้าไปใกล้ๆอีก เข้าไปใกล้ๆอีก
มีสวนสาธารณะด้วยฝั่งตรงข้าม คือนกที่นี่ฉลาดนะ เวลามันเห็นคนมันจะแบบเดินเข้ามาหา
เราไม่มีอาหารมาให้กิน เราเดินไปทางนี้กัน นั่น ทางนี้มีห่านน่ารัก
มีคนให้อาหารด้วย นี่
ไม่ปลอดภัยอ่ะ
เดินแข่งกับเป็ด อินไปเดินแข่งกับเป็ดไป ใครเดินเร็วกว่ากัน คือบนหัวนี่คือแบบนกเต็มเลย จะขี้ใส่หัวเราไหมเนี่ย
ไปกันไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นมีอะไร
ฝั่งนู้นมีร้านอาหารเต็มเลย มีล็อกฟิชอร่อย
ไปแล้วเราไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราข้ามสะพานแล้วก็เดินไปฝั่งนู้นแล้วกันนะอันนี้ Riverside Valley Park เดี๋ยวเดินไปสิบนาที
นี่ฝรั่งเขาก็จะนั่งชมวิว
เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มแบบดีแล้ว คือ
ตลอดริมแม่น้ำคลองเลย
อืม เดี๋ยวเราก็จะไปนั่ง
ริมริเวอร์
ร้านอาหารอีกร้านนึง ก็เป็นร้านพิซซ่าแล้วก็ร้านแบบอาหาร อีกร้านนี้มีกุด้วยนะ
อะไรคือ
ฮะ
อะไรคือกุ
ปลากุไง เอาไหม นี่แล้วก็อีกร้านหนึ่งล็อก อร่อย
แพงไหม
ยี่สิบสามสิบนะ
แพงปะล่ะ
ก็ถือว่าแพงนิดนึง ร้านก็แบบไม่ใหญ่มาก ก็คือถ้าเราอยากมาทานก็จองดีกว่า แล้วก็ถ้าสั่งแบบ main course อย่างเงี้ย เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายแล้วก็คือเติมฟรี ลมแรงมากเลย The Quay ก็จะมีกิจกรรมเยอะเลยให้เลือก ตามชอบ ข้างหน้าก็จะเป็นเวีย หรือว่าเขื่อน มีนกเต็มเลย น่ารัก นี่คือเขื่อน นี่ คือสีสี
ไม่ตัด
นี่ เป็นเส้นทางเดินแถวๆนี้ ถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าก็คือ Riverside Valley Park เขียวๆทั้งนั้นเลย ที่มีต้นไม้เยอะๆ อืม เข้าไปกัน ใหญ่มากเลย ตั้งแต่เดินมาตรงนู้นก็คือ Riverside Valley Park หมดเลยนะ แล้วแม่น้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ River Exe River Exe อะยาวมาก ยาวตั้งแต่ The Quay ไปจนถึงแบบ Exmouth เลย โอ้ น้องหมา อากาศดีคนก็จะพาหมาออกมาเดินเล่นเต็มเลย อุ้ยตรงนี้สวย สะพานข้างๆสวนเบลจ้า มีลูกหงส์ด้วย วันนั้นเดินมายังเป็นไข่อยู่เลย เรามาสั่งพิซซ่าที่นี่กัน สั่งในเว็บแล้วก็มา pick up เพราะว่าช่วงนี้ไม่ให้นั่งกินที่ร้าน ไปกินริมน้ำกัน
ไป ต้องขอซอสเองอ่ะ ทำไมคนอื่นเขาได้เลยทำไมเราต้องมาขอซอสเองด้วย
นี่วันนี้เรากินพิซซ่ากัน
อันนี้ซอสเผ็ด อันนี้มายองเนส อันนี้ ketchup
เปิดหน่อยครับ
โอ้โหสิบสองโคตรใหญ่
นี่พิซซ่าสิบสองนิ้วจ้า กับปลาหมึกทอดจ้า
เอาจริงได้เก็บกลับไปกินที่บ้านอะ